สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวจะมาดูคางกุ้งนะครับ เหมือนเป็นของเหลือใช้ เดี๋ยวเราจะเอามาทำอะไรให้กินนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราได้กุ้งมาแล้วนะครับ ผมก็จะใส่แป้งข้าวเจ้านะครับผม โรยไปให้ทั่วนะครับ คางกุ้งทอดนะครับ แล้วก็รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แป้งก็หนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็สะบัดสะบัดให้มันเข้ากันนะครับ จับหลวมๆนะครับ นี่เป็นคางกุ้งนะครับ คางกุ้งที่เราแล่ออกมาจากตัวกุ้งนะครับ เนี่ยคือคางกุ้ง เขาเรียกคางกุ้งทอด จานหนึ่งก็หลายตังค์เลยนะครับ แต่วันนี้เฮียป๋องจะมาสอน มีแค่นี้ครับ ไม่ยาก มีคางกุ้ง ผมแกะคางกุ้งทำโต๊ะจีนเสร็จแล้วผมก็ให้ลูกน้องแกะคางไว้ให้ แล้วผมก็เดี๋ยวเอามาทอด ตอนนี้ผมไปดูว่าไฟแรงยัง เดี๋ยวผมจะลองทอดดูก่อนนะครับ อ่า คางกุ้งก็ประมาณครึ่ง ครึ่งกิโลนะครับ อืม อ่า ใส่เลยนะครับ นี่ทีเดียวคางกุ้งทอด แป๊บเดียวครับ ดูพอเหลืองก็เอามาใช้ได้ มันจะดำหน่อยเพราะวันนี้กุ้งเราเก็บแช่ไว้นานนะครับ จะร่วมปีนะครับ เออ นี่ เดี๋ยวดูเหลืองแล้ว ต้องเร่งไฟหน่อยนะครับ ถ้าเกิดไม่งั้นพวกนี้มันอมน้ำมัน เร่งไฟแป๊บเดียวครับ แล้วก็ อ่า เอาขึ้นได้แล้วครับ ตักเลยครับ ไม่งั้นมันอมน้ำมันนะครับ มันไม่ร้อน เร่งไฟแป๊บหนึ่ง โอ้โห สีโอเคใช้ได้แล้วครับ แล้วนี่ไงคางกุ้ง โอ้โห น่าทานไหมครับผม อ่า ก็มาทำเป็นคางกุ้งทอดนะครับผม ก็จะมีใส่แค่แป้ง อ่า หนึ่งช้อนโต๊ะกับ อ่ารสดี หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นเลยครับ แล้วก็อร่อยเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ แต่ผมจะลองทานให้ดูนะครับ อื้อหือ กรอบนะครับ ก็หอม ถ้าจะให้ดีอีกหน่อยก็ใส่พริกไทยนะครับ ก็จะหอมดีครับ ไอ้จิ้มนี่ จิ้มซอส อ่ามะเขือเทศก็ได้ ซอสพริกก็ดีครับ แล้วแต่ชอบ ถ้าเกิดผู้ใหญ่หน่อยก็จิ้มซอสพริก เด็กก็จิ้มซอสมะเขือเทศก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อย อร่อยนะครับ อร่อยกำลังดีนะครับ กับแกล้มก็ดีนะครับเนี่ย เหมือนพวกตั๊กแตนทอดเหมือนกันนะครับ ครับ ยังไงชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย